ขบวน Yamanote line สีดำ หลายๆท่านที่เดินทางไปญี่ปุ่น ส่วนใหญ่ก็จะมีโอกาสได้ใช้บริการรถไฟสาย Yamanote line หรือท่านที่ชมรถไฟญี่ปุ่นผ่านทาง YouTube ช่องต่างๆ ก็จะคุ้นเคยกับรถไฟ Yamanote line ที่จะมีสีเขียวเป็นเอกลักษณ์ แต่ในครั้งนี้ Yamanote line จะมีสีดำ ซึ่งรูปภาพบางส่วนมาจาก Facebook Page Japanese Trains ซึ่งต้องขอขอบคุณที่ได้เอื้อเฟื้อรูปภาพและข้อมูลมาบอกเล่าให้ทุกท่านได้ทราบ ยังไงก็เข้าไปติดตามทางเพจนี้ได้ และข้อมูลจาก jr east เดี๋ยวจะแปะลิงก์ต่างๆไว้ที่คำอธิบายนะครับ มาเข้าเนื้อเรื่องกันเลย เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า ที่ผ่านมานะครับ ทางบริษัท jr east ของญี่ปุ่น ได้ร่วมกับ Netflix บริษัทที่ให้ความบันเทิงด้านภาพยนตร์ซีรีส์ ได้ร่วมกันรำลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี การเปิดเดินรถไฟสายแรกของญี่ปุ่น โดยมีการจัดทำขบวน Black Yamanote Line โดยเริ่มให้บริการในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า นี้ ภายในขบวนรถไฟ Black Yamanote Line จะมี สิบสี่ ผลงานแอนิเมชันหรือซีรีส์ยอดนิยมของ Netflix ปรากฏในขบวนรถไฟ Black Yamanote Line โดยสีดำของขบวนรถมาจากสีของหัวรถจักรคันแรกที่มีสีดำ โดยในส่วนของหัวรถจักรคันแรกเป็นรถจักรไอน้ำหมายเลขหนึ่ง ผลิตในปีคศหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง หรือปีเมจิที่สี่ นำเข้ามาจากอังกฤษ ใช้ในเส้นทางระหว่างสถานีชิมบาชิและโยโกฮาม่า ปัจจุบันหัวรถจักรคันนี้จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์รถไฟเมืองไซตามะ ในส่วนของขบวนรถไฟ Black Yamanote Line มีระยะเวลาในการให้บริการระหว่างวันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า ถึงวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า การออกแบบขบวนรถทั้ง สิบเอ็ด คัน จะใช้สีดำเพื่อรำลึกถึงหัวรถจักรหมายเลขหนึ่ง ส่วนด้านหน้าและส่วนต่างๆ จะมีโลโก้ที่ระลึกเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี การเปิดเดินรถไฟสายแรกของญี่ปุ่นอยู่ด้วย และส่วนด้านข้างของตัวรถจะมีโลโก้ของ Netflix ด้วย การตกแต่งภายในจะมีผลงานภาพยนตร์ ซีรีส์ อนิเมะยอดนิยมของ Netflix ทั้งในญี่ปุ่นและต่างประเทศจัดแสดงดังนี้นะครับ โดยรถคันที่หนึ่งจะมีซีรีส์เกาหลีอย่าง Crash Landing on You ปักหมุดรักฉุกเฉิน แล้วก็มีซีรีส์อย่าง Squid Game นอกจากนี้ยังมีซีรีส์ญี่ปุ่น Alice in Borderland Season สอง Gudetama หรือซีรีส์อย่าง Valkyrie ทู at the End ซีรีส์บากิฮามะ นอกจากนี้ยังมีซีรีส์มังงะญี่ปุ่นอย่าง The Way of the House Husband พ่อบ้านสุดเก๋า ซีรีส์จากต่างประเทศอย่าง Stranger Things ภาพยนตร์อย่าง Asakusa Kid Drifting House บ้านล่องลอย แล้วก็มี The Gray Man ล่องหนฆ่านะครับ ต่อมาขบวนรถคันที่สองและเจ็ดจะเป็นซีรีส์อย่าง Alice in Borderland Season สอง และภาพยนตร์ Gray Man รถคันที่สามและคันที่แปดจะเป็นซีรีส์ Netflix เรื่อง ริลัคคุมะ รถคันที่สี่และคันที่เก้าจะเป็นซีรีส์ Stranger Things รถคันที่ห้าและคันที่สิบจะเป็นซีรีส์มังงะญี่ปุ่นเรื่องโจโจ้ ล่าข้ามศตวรรษตอน Stone Ocean และในส่วนรถคันที่หกและคันที่สิบเอ็ดจะเป็นซีรีส์ Squid Game ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องไหนก็ตามไปขึ้นในตู้นั้นๆได้นะครับ แต่อย่าลืมว่าขบวนรถ Black Yamanote Line ให้บริการระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า นี้เท่านั้น ถ้าท่านไหนไปญี่ปุ่นในช่วงนี้แล้วมีโอกาสได้เจอขบวนรถ Black Yamanote Line ก็อย่าลืมถ่ายรูปมาฝากกันด้วยนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางทาง Facebook Page JB Railfan ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ